ที่ยวไหนปะ
ไปเจ๊เออก็ก็ก็แบบอืมก็แบบเอ๊ะแบบว่าใช้ใช้ด้วยกันอย่างเงี้ยเพราะว่าอันหนึงมันจะมีสองมันจะมีสอง
ฉันรู้อ่ะ คนมีความรักอะแกมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
อ้าย
แกนี่มันเลย
ผมออกมาทีไรเนี่ย ก็เห็นแต่พวกคุณนั่งเล่นมือถือตลอดเวลา พวกคุณช่วยทำงานให้ดีๆหน่อยได้ไหม ทำงานก็ผิดพลาดมาตลอด เอางานนี้ไปแก้มาใหม่ แล้วส่งให้ทันวันพรุ่งนี้
โคตรเบื่อเลยอ่ะยายออน โถ แกช่วยฉันหน่อยสิยายออน นะออนนะ
ช่วยอะไรเจ๊
เย็นเนี้ยฉันมีนัดกาแฟหลังเลิกงานนะสิฉันเทเดทเดทกับแฟนไม่ได้จริงๆอ่ะช่วยฉันหน่อยนะออนนะ
อุ้ยเจ๊หนูก็อยากจะช่วยแต่เจ๊เห็นงานหนูไหมเนี่ย
แกอะ
เจนี่คือแบบหนูก็กำลังหาคนช่วยอยู่เหมือนกันน่ะ
จะเอายังไงดีเนี่ย
หนูช่วยเจ๊ไม่ได้หรอก
ฉันจะยกเลิกเดทกับแฟนใช่ไหม
โอ้ยเจ๊หัวจะปวด
เออแกปวดจะหัวทำยังไงดีเนี่ย
เจ๊
แก เปิ้ล โอ้ยเป็นไงบ้างจ้ามฝึกงานที่เนี่ยสามเดือนแล้วนี่เราอ่ะเป็นไงบ้าง
ก็ดีนะคะพี่ เพราะมีพวกพี่ๆช่วยสอนงานแล้วก็ช่วยให้คำแนะนำกับหนูหนูก็เรียนรู้ได้ไวเนี่ยแหละ ต้องขอขอบคุณพี่ๆมากเลยนะคะที่ช่วยสอนแล้วก็เอ็นดูหนูขนาดนี้
โอ้ยหนูอะน่าเอ็นดูจะตายจะไม่เอ็นดูได้ไงเนาะ <laughs> น่ารักแบบเนี้ย คงทำงานได้หลายอย่างเลยสิ เก่งสไตล์แกอะเออพี่จะบอกว่าวันเนี้ยพี่มีงานให้หนูช่วยอ่ะ พี่คิดว่าหนูอ่ะทำได้แน่ๆ
ค่ะ
<laughs> ไม่มีอะไรมากหรอกจ้ะก็แค่ เอกสารพวกเนี้ยพี่เรียงไว้ให้หมดแล้วหนูก็แค่พิมพ์นิดๆหน่อยๆแล้วก็เอาไปวางที่บนโต๊ะพี่ก็พอจ้ะวันเนี้ยพี่นัดแฟนไว้ไปเดทด้วยอืม ยกเลิกไม่ได้ <laughs> พี่ฝากด้วยนะจ๊ะ
ได้ค่ะพี่เชอรี่
ขอบใจมากจ้า ไปแล้วนะออน
ดูหนังให้สนุกพี่ลี่
เช้า
บ๊ายบาย นี่เปิ้ลคือพี่อะสังเกตเห็นว่าเปิ้ลอะเป็นคนที่ทำงานพิมพ์งานได้รวดเร็วมากเลยแล้วก็ถูกต้องใช่ไหมอืมพี่ก็เลยอยากจะให้เปิ้ลอะช่วยพิมพ์ข้อความตรงนี้ให้พี่หน่อยสิ ไม่เยอะหรอก
แต่ว่า ตะกี้งานของพี่เชอรี่เขาก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะคะ
พี่เชื่อว่าเปิ้ลทำได้แล้วก็ทำได้ดีกว่าพี่แน่นอนนะเพราะว่าเนี้ยคุณอานนท์อะให้พี่แก้มา สามสี่รอบละแต่ว่ามันก็ยังแบบ ไม่โอเคเห็นปะ ก็นั่นแหละก็อยากให้เปิ้ลช่วยหน่อยนะแล้วก็ถ้าทำเสร็จแล้วเปิ้ลก็เอาไปวางไว้ที่โต๊ะพี่ได้เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าพี่เอาให้คุณอานนท์ดูขอบคุณมากนะเปิ้ล
ได้ค่ะ
โอเคงั้นพี่กลับบ้านก่อนนะเปิ้ล
ค่ะ
บ๊ายบายสู้ๆจ้า
บ๊ายบาย
เอาเปิ้ล
ฮะ
ยังไม่กลับอีกเหรอ วันนี้ผมไม่ได้มีโอทีคุณทำเนี่ย
พอดีว่าหนูยังมีงานค้างนะคะอีกนิดเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ
ดึกขนาดนี้แล้ว ยังจะทำงานอะไรอยู่อีกอะ พี่ๆเขากลับหมดแล้วเนี่ย
เอ่อยังมีงานค้างอยู่อีกนิดหน่อยเลยอยากทำให้เสร็จนะคะ
นี่มันไม่ใช่งานของเปิ้ลนี่ แล้วเปิ้ลมานั่งทำงานนี้ทำไม
ไม่เป็นไรค่ะคุณอานนท์ หนูอยากช่วยเท่าที่หนูช่วยได้นะคะ
นี่เปิ้ล เปิ้ลจะเหนื่อยไปทำไมอะ เปิ้ลเอาเวลาเนี่ยไปทำงานของเปิ้ลให้ดีดีกว่าไหม ไปกลับได้แล้วเดี๋ยวผมไปส่ง
ไม่เป็นไรค่ะคุณอานนท์ถือว่าเป็นการฝึกไปในตัวด้วยนะคะ
ไม่ได้เปิ้ล นี่มันก็ดึกมากแล้ว และอีกอย่างเนี่ยคุณยังฝึกงานอยู่ด้วย ถ้ากรมแรงงานรู้เนี่ยผมก็โดนเล่นงานตายสิ ไปกลับได้แล้ว
ค่ะ
นี่เปิ้ล
คะ
เปิ้ลรู้ไหมว่าบางทีการเรียนรู้เนี่ย มันก็ไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปทำงานให้กับคนอื่นนะ การเรียนรู้ที่ดีเนี่ย มันคือการที่เราใฝ่รู้ เรียนรู้ แล้วก็สังเกตคนจากที่ทำงาน อย่าให้ใครใช้วิธีนี้กับคุณได้อีก เข้าใจไหม
ค่ะเปิ้ลเข้าใจ แต่ว่าก็อยากจะทำให้เต็มที่ในตอนที่เปิ้ลยังทำงานอยู่ตรงนี้นะคะ
ผมเข้าใจคุณนะเปิ้ล แต่ก็อย่างที่ผมบอก ทุกคนมีหน้าที่ของตัวเอง และทุกคนก็มีเงินเดือนหมด อย่าให้ใครเอาเปรียบ
รับทราบค่ะคุณนนท์ ยังไงก็ต้องขอบคุณคุณอานนท์มากๆเลยนะคะที่ช่วยดูแลหนูขนาดนี้
ไม่เป็นไร มีอะไรปรึกษาผมได้ตลอด
ค่ะ
ไปกลับบ้านเถอะ
เมื่อวานฉันเที่ยวสนุกมากเลยอะแก
มีอะไรจะอวดอีกแล้วที่นี่ ชมพู
งานเรา
เสร็จแล้วเปล่า
เสร็จอะไรหรอแกดูสิ เปิ้ล งานที่พี่ให้ทำเมื่อวานอ่ะยังไม่เสร็จอีกเหรอ
อย่าบอกนะว่างานยังไม่เสร็จอะ
คิดไว้แล้วไม่มีผิด นี่เธอคิดว่าเธอจะแกล้งพี่สองคนได้ใช่ไหม เธอคิดว่าจะไม่ให้พี่สองคนมีงานส่งคุณอานนท์ใช่ไหม คิดไว้แล้วไม่มีผิด ร้ายกว่าที่ฉันคิดอีกนะ
ไม่ใช่นะคะ
จะไม่ใช่ได้ยังไง แล้วงานที่ยังไม่เสร็จเนี่ย
เสียงดังโวยวายอะไรกัน
เออ
ฮะ
คุณอานนท์คือว่า
เกก็โยนให้ฉันกับ
มีอะไรหรือเปล่า
อ๋อ คุณอานนท์คะไม่มีอะไรเลยค่ะคือเมื่อวานเนี่ยลี่ให้เปิ้ลเขาพิมพ์งานนิดหน่อยอะค่ะแต่เปิ้ลเขายังทำไม่เสร็จอะค่ะ
ผมเอางานนี้พวกคุณทำ ไม่ได้ให้เปิ้ลทำ คุณเอางานนี้ให้เปิ้ลทำหมายความว่าไงหืม ไม่ได้ยินที่ผมถามเหรอ
ไม่ไม่ใช่นะคะคุณอานนท์คือ
บริษัทจ้างพวกคุณมาทำงาน ไม่ใช่มาสั่งงาน หรือใช้ใครก็ได้ พวกคุณเลือกเอา ว่าจะให้ผมไล่ออก หรือจะทำหนังสือลาออกกันเอง
ไม่นะคะคุณอานนท์ไม่นะคะ ออนสัญญาว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะคะ ออนขอโทษค่ะคืออย่าไล่พวกเราสองคนออกเลยนะคะออนยังมีแม่มีบ้านมีรถที่ออนยังต้องดูแลอยู่นะคะคุณอานนท์เห็นใจออนด้วยนะคะ
ใช่ค่ะคุณอานนท์ลี่ก็เหมือนกันค่ะ คุณพ่อลี่อยู่โรงพยาบาล แล้ว ค่าเช่าบ้านอีกคือถ้าลี่ออกงานตอนเนี้ย ครอบครัวลี่แย่แน่ๆเลยค่ะคุณอานนท์อย่าไล่ลี่ออกเลยนะคะ
พวกคุณก็รู้นะ ว่าตัวเองยังเดือดร้อนนะ แล้วทำไมไม่ตั้งใจทำงานดีๆ ปัญหาทุกอย่างเนี่ย พวกคุณเป็นคนสร้างมันขึ้นมาเองนะ ผมคงช่วยอะไรพวกคุณไม่ได้
ขอโทษนะคะคุณอานนท์ขอร้องเถอะค่ะอย่าไล่พี่ๆเขาออกเลยนะคะ
พวกคุณเห็นไหม ขนาดพวกคุณทำกับน้องเขาขนาดนี้ เขายังมาขอร้องแทนพวกคุณเลย
เปิ้ล พี่ลี่ขอโทษนะ พี่ก็ เห็นแก่ตัวจริงๆอ่ะแล้วก็ เห็นแก่ประโยชน์ตัวเองเกินไปอ่ะ
เปิ้ลพี่ก็ขอโทษเปิ้ลเหมือนกันนะ ที่พี่โยนงานให้เปิ้ลแล้วเปิ้ลก็ต้องทำงานดึกดึกดื่นดื่นให้พวกพี่อ่ะพี่ขอโทษนะยกโทษให้พวกพี่นะ
หนูยกโทษให้พี่อยู่แล้วค่ะ หนูไม่เคยโกรธพี่เลยนะ
ขอบคุณนะ ขอบคุณจริงๆนะ
ขอบคุณนะคะ
ผมเห็นแก่พวกคุณสองคนนะ ที่ยังรู้สำนึก ในความผิดของตัวเองอะ ผมจะไม่ไล่พวกคุณออกก็ได้ แต่ การลงโทษก็ยังคงมีอยู่ ผมขอสั่งให้พวกคุณ ทำ โอ ที เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์
ค่ะคุณอานนท์ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ไม่ไล่ลี่กับออนออกอะค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ